ช่วงที่ 2 ของรู้ทันการเมืองไทยนะคะ ในช่วงที่แล้วก็จะเห็นว่าเรื่องของการแก้ปัญหาไฟใต้ที่ทางรัฐบาลโดยนายกแพทองธารเนี่ยก็หวังว่าการที่คุณพ่อได้รับการแต่งตั้งเนี่ยจะนำมาสู่สันติสุขนะคะ แต่ไม่ได้ปรากฏในการแถลงนโยบายครบรอบ 90 วัน ซึ่งจริงๆยังเป็นคำถามอยู่เหมือนกันนะคะท่านเกียรติว่าตกลงแถลงผลงานหรือแถลงนโยบายรอบ 2 กันแน่
<laughs> ครับก็น่าเสียดายฮะความจริงมันเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะสำหรับรัฐบาลเพราะคนตั้งใจฟัง
อืม
แต่ใช้โอกาสที่คนตั้งใจฟังเนี่ยพูดอะไรบ้าง
อืม
ที่เขารู้สึกมั่นใจในอนาคตเขานี่ความจริงคือเวทีนี้ต้องใช้ เป็นประโยชน์อย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็เล่าให้ฟังเลยว่าสิ่งที่ เคยหาเสียงไว้
อืม
ได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง
อา
ลุล่วงไปถึงไหนแล้วบ้าง
ค่ะ
แล้วมันจะดียังไงกับชีวิตของประชาชนแต่เราไม่ได้ยินโทนนี้นะฮะ ที่ได้ยินเนี่ย ที่เป็นไฮไลท์เลยกลับเป็นไฮไลท์เลยก็คืออาชีพใหม่ขายดินเรือท้องแบน นะฮะ ซึ่ง มันกลายเป็นไฮไลท์ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้อยู่ในนโยบายหาเสียงนะครับ
ค่ะ
แล้วอันที่สองก็คือคืนอากาศ ดีให้คนไทย
อืม
ใช่ไหมฮะ และอันที่สามก็คือดึงธุรกิจใต้ดินสู่บนดิน
อา
นะครับสุราพื้นบ้านส่งเสริม SME แล้วก็ไปเรื่องนโยบาย ODOS
อ๋อ
SML ODOS ก็คือ
1ทุน
1 ทุน1ตำบลก็พูดให้มันเท่ฮะมันก็คือเคยมีแล้วเคยทำแล้วนะครับ
1 อำเภอ ค่ะ
ในยุคคุณพ่อ
ใช่แล้วตอนนั้นก็เอาหวย
นะครับ
บนดินขึ้นหวยใต้ดินขึ้นมาบนดินแล้วก็เอาเงินตรงนี้นี่แหละมาทำ
แล้วก็โดนฟ้องไงฮะ นะฮะโดนฟ้องหลายพันล้านเลย แล้วผมเป็นคนต้องแก้ต้องเจรจาแก้ แล้วก็โครงการใหม่คือไทยมีบ้าน ก็คือเดิมก็คุณพ่อก็ทำบ้านหลังแรก
อ๋อ บ้านเอื้ออาทรหรือเปล่าคะ
บ้านเอื้ออาทรก็คนติดคุกกันละนาว
อืม อือฮึ
คนรู้เรื่องนี้อยู่ในคุกอยู่
นะครับ แล้วก็20 บาท
ตลอดสาย
รถไฟฟ้า นะครับเราจะมีเฟส3
เฟส 3
แก้หนี้เป็นวาระแห่งชาติ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ประกาศตั้งแต่
เศรษฐา
คุณเศรษฐาแล้วนะครับ เนื้อหาทั้งหมดมีประมาณนี้ฮะ แต่รัฐบาลมีบทบาทหน้าที่ดูแลความเป็นอยู่ ทุกสุขของประชาชนเนี่ย มันต้องพูดทั้งหมด ว่าสิ่งที่ รัฐบาลแถลงนโยบายไว้เนี่ย นะฮะได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง แล้วมันจะมีผลกับชีวิตของประชาชนยังไงบ้าง แต่พอแกพูดมันมีแค่นี้จริงๆอันนี้ถอดคำพูดมาเนี่ยมันประมาณนี้ ก็ แล้วที่เหลือฮะอยู่ไหน คำถามมันก็กลับไปตรงนั้นนะครับแล้วก็ใช้เงินงบประมาณไปถึงไหนแค่ไหนอย่างไรก็ไม่มีนะครับ
<chuckles>
จริงๆแล้วเนี่ยแล้วมีบางเรื่องที่เป็นสาระสำคัญกลับไม่พูดถึงเลยฮะ
เช่นอะไรบ้างคะ
ค่าแรงขั้นต่ำ
อ
นะคืรับ
ม
เลือกตั้งผู้ว่าจังหวัดนำร่องนะครับ ยกระดับหนังสือเดินทางไทยคือเคยหาเสียงไว้เยอะแยะเลยครับ แต่ก็ พักหนี้เกษตรกร นะฮะอันนี้ไปถึงไหนแล้ว
อืม ค่ะ
อย่างไรนะครับก็รู้สึกความจริงมันควรจะ ดูเรื่องเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายใช่ไหมฮะจริงๆอ่ะถ้าประชาชนใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็อันที่สองก็คือว่าไอ้สาธารณูปโภคพื้นฐานจะพัฒนาไปยังไง
ครับ
ใช่ไหมฮะ การลงทุนตรง สู่อนาคตมันคืออะไรการศึกษามันจะเป็นยังไงไม่ใช่แค่แจกทุนนะ
อืม
ทิศทางของการศึกษาไทยมันล้าหลังไปยัง
เห็นมีว่าเหมือนเป็นโรงเรียนต้นแบบ
นะครับ
ในทุกจังหวัดหรืออำเภอเนี่ยค่ะที่จะเป็นสองภาษาแล้วมี AI อะไรทำนองนี้
เคยมีหมดแล้วครับ
อืม
AI น่ะของใหม่ นะครับแต่โรงเรียนต้นแบบอะไรมันมีตั้งแต่ยุคนั้นแล้ว
อืม
เคยกลับไปประเมินไหมครับว่าได้ผลแค่ไหน
อืม
นะครับแล้ว เด็กนักเรียนที่ได้ทุนไป อยู่ต่างประเทศเนี่ย
เออ
ประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน
ใช่ๆอันนี้หลายคนอยากรู้นะคะอืม
นะครับ ก็จริงๆควรจะนำเสนอถ้ามันเป็นโครงการที่ดีและประสบความสำเร็จจริงไม่ใช่ประกาศเป็นโครงการใหม่
อืม
มันก็เลยสับสนละชีวิต
อืม ใช่ค่ะ
นะครับว่าเอ๊ะ อันนี้มันล้อดูไปดูมา ตามหัวข้อที่พูดเนี่ยมันก็เหมือนยุคนั้นแล้ว
อืม อืม
เหมือนยุคก่อนแต่เปลี่ยนชื่อ
ใช่ใช่
นะครับตรงนี้ฮะก็ เสียดายครับผมเสียดายโอกาสนะครับ ทีนี้จริงๆแล้วก็ต้องกลับมาดูด้วยว่าไอ้รัฐบาลจะดำเนินโครงการหลายๆอย่างเนี่ยมันมี โครงการที่ใช้เงินกับไม่ใช้เงิน
อ
นะครับ
ืมนึกว่าใช้เงินทุกอย่าง <chuckles>
ไม่ใช่ฮะอย่างปรับโครงสร้างพลังงานไม่ต้องใช้เงินฮะแต่ไม่ได้ทำ
อ๋อ
เออใช่
นะครับแล้วไม่พูดถึงเลย
อืม
นะฮะ
โยนให้เป็นเรื่องของคุณพีรพันธ์
ไม่พูดถึงเลยไอ้ตรงเนี้ยไม่สบายใจฮะ
<chuckles>
เพราะรัฐบาลต้องรู้ แล้วนายกพูดครั้งนี้ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลครับ ไม่ใช่หัวหน้าพรรคเพื่อไทย การพูดครั้งนี้คือหัวหน้ารัฐบาล
อืม
นั้นต้องพูดครอบคลุมทุกประเด็นที่แถลงไว้กับสภา
อืม
และต้องครอบคลุมทุกประเด็นที่หาเสียงไว้
ค่ะ
ถูกไหมครับเรามีปัญหานะครับว่าที่แถลงกับสภากับที่หาเสียงไว้ยังไม่ตรงกันนะฮะ
คนละเรื่องกันคนละเรื่องกัน
อืม
ยังไม่ตรงกันนะฮะ
ครับ
แล้วแม้กระทั่งที่แถลงไว้กับสภาเนี่ยแล้วกับที่แถลงผลงาน90วันเนี่ยก็ไม่ครบถ้วน
อืม
อืม
ห่างไปมากเลยนะครับ
ครับ
จากเนื้อหาห่างไปมากเลยครับ
ค่ะ
งั้นตรงนี้เอง ถ้าคนที่เขาใส่ใจอ่ะ ฟังดูแล้วเนี่ยมันก็เอ๊ะ มันใช่ไหมเนี่ย
อือฮึอืม
นะครับ มันกลายเป็นโอกาสที่จะสร้างความมั่นใจ แต่กลายเป็น เอาเรื่องอื่นๆมาที่แปลกมากๆเรื่องโคลนขุดโคลนเนี่ยผมว่า
<chuckles>
มันส่งผลกระทบทางลบนะฮะ
แล้วมันทำได้จริงไหมคะท่านเกียรติคะไอ้เรื่องที่จะให้ประชาชนไปขุดดินขุดอะไรไปขายอย่างเงี้ยค่ะ
คือผมเชื่อว่าทำได้นะได้แค่ไหนอีกเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
แต่มันใช่เรื่องรัฐบาลที่จะมาแถลงเป็นผลงานหรือเปล่านี่ก็ไม่ใช่ผลงานเพราะยังไม่ได้ทำ
ใหญ่โต อืม
นะครับ
มันผิดวาระใช่ไหมคะ
ผมคิดว่ารัฐบาลต้องเก่งมากกว่าที่คิดได้แค่นี้ฮะ อันนี้ไม่อยากพูดคำนี้แต่ต้องพูดคำนี้เพราะว่ามันก็สะท้อนมาจากทุกกลุ่มคนที่เรารู้จักมักคุ้น ถามคิดได้ไง
มันมีอะไรทำกว่านี้เยอะนะครับ
ก็ถามว่าคิดได้ไงนะครับ
คิดได้ไงมีทำได้กว่านี้เยอะ
คือ ผมคิดว่าอย่างเช่นนะภาคเกษตรเนี่ย ทำไมไม่มองว่าจะทำอะไรที่จะเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรได้บ้าง
นี่ไงคะจะให้ชาวนาขายข้าวตรงได้เลยนี่
ยิ่งบ้าใหญ่เลย
ไม่
ส่งออกไปเลย
มีหลายพื้นที่ที่เขาทำเช่นนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ต้องมีความพิเศษ
ยิ่งบ้าใหญ่
ศรีสะเกษกว่าครึ่งจังหวัดเนี่ยนะครับศรีสะเกษยกตัวอย่างเลยนะครับกว่าครึ่งจังหวัดเนี่ยเขาทำข้าวออร์แกนิก แล้วขายตรงไปต่างประเทศได้ราคาสูงมากครับ เราก็ต้องส่งเสริมสิ่งเหล่านี้ ทุ่งกุลาร้องไห้ข้าวหอมมะลิเยอะมากเลยครับจะไปทางไหนดี ขายตรงผมไม่ว่าเลยนะฮะ แต่เขายังต้องพึ่งโรงสีไหม ถ้าเขายังต้องพึ่งโรงสีในพื้นที่
อืม
นะครับจะต้องมีการจัด ความสัมพันธ์ผ่านสหกรณ์ไหม เพื่อให้เกษตรกรมีน้ำหนักในการเจรจาต่อรองมีเงื่อนไขที่เพิ่มรายได้ให้ตัวเองด้วยไม่ใช่ถูกเอาเปรียบ
อืม
เห็นไหมฮะแล้วถ้าเราทำอย่างนั้น ก็โอเคแล้วคุณบอกอ้าว ขายตรง จะมีนโยบายช่วยอะไรครับ ช่วยให้เขาขายตรงได้ยังไงครับ
อืม
มันต้องไปผ่านอย.ของประเทศปลายทางด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะตั้งทีมงานเพื่อจะดูเรื่องนี้ไหม นะครับแพลตฟอร์มต่างๆตอนนี้หลายประเทศก็ไปจัดการกับแพลตฟอร์มนะเพราะมันผิดกฎหมายฮะ
มีโควต้าทั้งนั้นข้าวที่ส่งเป็นตันๆนี่โควต้าทั้งนั้น
มัน ก็แล้วก็ขายผ่านถ้าขายผ่านแพลตฟอร์มเนี่ย
ครับ
มันโดยไม่ขึ้นทะเบียนในประเทศปลายทางด้วยมันก็เป็นปัญหาถูก
ครับ
อืม
ไหมครับ และตรงนี้เองเนี่ย ก็ที่เขากำลังเจรจากันระหว่างประเทศเขาก็เจรจาเรื่องนี้ว่าจะมีกติกายังไงดี ถูกไหมครับ แล้วก็ เขาก็มีไปพูดเรื่องไอ้ลดภาษีอีกอะไอ้15 15 15เนี่ยนะฮะซึ่งพูดก่อนหน้าที่จะแถลงนะฮะ
อืม
แล้วตอนนี้เงียบละ
ใช่ค่ะ
คือ แล้วอ้าง OECD ด้วยนะ
อ
อันนี้เจ็บปวดนิดนึงฮะ
ืม
เพราะว่า OECD เนี่ยที่เขาคุยกันเนี่ยเสาหนึ่งกับเสาสองใช่ไหมฮะ
อืม
ซึ่งมีการพูดกันในที่ประชุมพรรคด้วยนะ
อาใช่ค่ะที่สัมมนาใช่ไหมคะ
ใช่ไหมฮะ pillar สองบอก pillar สองนะเข้าใจกันหรือเปล่านะฮะเข้าใจฮะ pillar ที่หนึ่งเขาบอกไงรู้ป่ะพี่เขาบอกประเทศเนี่ยตอนแรกเขาจะพูดเฉพาะ
ครับ
tech นะบริษัทที่ทำด้านเทคโนโลยีเนี่ย มักจะไปตั้งในประเทศที่ภาษีนิติบุคคลเนี่ย ต่ำ เขาบอกอันนี้ไม่เป็นธรรม แต่คุณค้าขายทั่วโลกเลย เพราะฉะนั้นเขา OECD ก็บอกว่าไอ้ pillar ที่1เสาที่1ก็บอกว่า ไอ้ตรงนี้นะถ้าคุณมีกำไรเยอะในประเทศที่ภาษีเงินได้นิติบุคคลต่ำเนี่ย เอามาคืนนะ ส่งคืนให้ประเทศอื่นด้วย ต้องเอาภาษีเกลี่ยไปให้ประเทศอื่นที่เป็นสมาชิก OECD ด้วย
อืม
ดีไหมดีใช่ไหมครับหลักนี้โอเคนะ pillar ที่2คืออะไรฮะ
ค่ะคืออะไรคะ
เขาบอกว่าไอ้ทุกประเทศมันแข่งกันลดภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยเพื่อจะดึงเงินลงทุนเนี่ย ถ้าแข่งกันอย่างนี้ตายทั้งยวง
อืม
เขาก็เลยบอกไอ้ 15% เนี่ย ขออย่าให้ต่ำกว่านี้
อืม
แต่สูงกว่านี้ได้หมด
อือฮึ
ไอ้ของเราเวลามาโฆษณาบอกว่าเราจะลด 15% เพราะว่า OECD จะเข้า OECD คนละเรื่องเลยครับ นี่คือเสาหลักที่2เห็นไหมฮะ
อืม
ผมคิดว่าอย่าเห็นประชาชนไม่เข้าใจนะ เราจะพูดอะไรก็ได้เรื่องระหว่างประเทศคนเข้าใจก็มีเยอะฮะ
อืม อือฮึ
15% คือภาษีนิติบุคคลขั้นต่ำที่เขาขอว่าอย่าลดเกินกว่านี้แล้วนะคนที่จะเป็นสมาชิกของเรามันก็ได้อยู่แล้วไงครับ
อืม ใช่ใช่ค่ะเพราะเราไม่ได้ต่ำ
แต่ของเราเนี่ย มันเซว่า 20% ใช่ไหมครับแล้วก็ 15% เนี่ยมันจริงๆเฉลี่ยมันไม่ได้ 20 หรอกครับ เพราะว่าอะไรฮะเรามี BOI ฮะส่งเสริมการลงทุนก็ยกเว้นภาษี งั้นเฉลี่ยจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ แต่มันไม่ใช่ประเด็นฮะการที่เขาอ้างเสาหลักที่2เพื่อที่จะสนับสนุนนโยบายลดเหลือ 15% เนี่ย ไม่ใช่เรื่อง OECD ครับ
แต่เป็นอะไรเหรอคะ
เป็นความประสงค์ส่วนตัวแล้วอ้าง OECD วันนี้ต้องพูดอย่างนี้ฮะ
ใช่ ใช่
เพราะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะฮะ OECD เขาบอกว่าไอ้15นี่คือขอว่าอย่าต่ำกว่านะ ประเทศไหนที่สูงกว่าดีใจด้วย ถ้าสามารถเจริญเติบโตได้
อืม
แล้วยังเก็บภาษี ได้เป็นกอบเป็นกำ นะอันนี้ต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งเพราะว่าอ้างกันเหลือเกินแล้วก็เลอะเทอะแล้วฮะ
อืม อืม
มันไม่ใช่ฮะไม่ใช่ OECD ไม่ใช่ข้อกำหนดของ OECD
อืม
นะครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าเรามาดูนโยบายอย่างที่ท่านเกียรติบอกว่าก็มีทั้งใช้เงินและไม่ใช้เงินแต่ถ้าดูภาพรวมนี่โดยส่วนใหญ่ก็คือเป็นยังไงบ้างคะท่านเกียรติคะ
ครับ คือในช่วง3-90 วันเนี่ยนะครับ ใช้เงินใช้งบกลางไปทั้งหมดฮะ180,000 กว่าล้าน
อืม
โอ้โฮ
นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ นะถ้าอยากจะขึ้นชาร์ตก็ขึ้นได้นะฮะ
เอาขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยครับขึ้นหน่อย
เพราะว่าอันเนี้ยใช้ไปทั้งหมด 180,000 กว่าล้าน
ค่ะ
นะครับ แช่เป็นดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย หมดไปแล้ว 145,000
โอ้เกินครึ่งนะคะ
เกินเยอะเลยครับ
<chuckles>
นะฮะ ก็เหลืออีกไม่กี่หมื่นล้านนะครับไม่ถึง 40,000 ล้านฮะ
ค่ะ อืม
ประมาณ 39,000 ไอ้ 39,000 ก็กระจายกัน ในนโยบายอื่นๆนะฮะ แล้วก็ไปประสบภัยกรณีฉุกเฉินมันก็หมดไปเกือบหมื่นล้านละ นะครับหลายพันล้านละ นะครับ งั้นไอ้งบลงทุนเนี่ย นะฮะ ที่มันจะสร้างความเจริญเติบโตในอนาคตเนี่ยไม่เห็นเลยนะ ยังไม่เห็นเลย แล้วมาตรการการลดค่าใช้จ่ายลดภาระของประชาชนซึ่งทำได้
อืม
โดยไม่ต้องมีการใช้งบประมาณ ก็ยังไม่เห็นทำแม้แต่ อันเดียว มันกลายเป็นการทำแบบไปกู้มา แก้ แล้วเสร็จก็ต้องจ่ายหนี้คืน มันไม่ใช่วิธีนี้ครับ
อืม
นะครับมันต้องแก้โดยไม่ใช้ให้หรือจะใช้งบประมาณต้องน้อยที่สุด
อือฮึ
แล้วมันยั่งยืนด้วย
อืม
ไม่ใช่ชั่วคราวอันนี้ปีใหม่นะพี่
อืม ครับ
จะไม่ขึ้น
ปีใหม่
น้ำมันดีเซล
ใช่
คือ
มันต้องลดนะครับมันจะไม่ขึ้น
เห็น
มัน
ยังไงอ่ะ
มีของขวัญเยอะเลยแล้วมีจะลดไอ้ของกินของใช้ 80% อะไรแบบนี้
ลดด้วยวิธีไหนฮะถ้าลดด้วยวิธีใช้งบประมาณขอร้องฮะ เพราะเท่ากับเราลบงบประมาณเหล่านี้เนี่ยกู้มานะครับ
อืม อืม
งบประมาณที่ไปใช้ต้องสร้างรายได้เพิ่ม มันถึงจะมีเงินเพียงพอที่มาจ่ายหนี้ของการใช้งบประมาณที่ไปกู้มา
ค่ะ อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าเอาละ
ค่ะ
เราเห็นว่า90 วันเขาทำอะไรยังไงนะครับก็ต้องแสดงความกังวลนิดหนึ่งฮะว่าไม่ได้แก้ที่ต้นตอของปัญหานะครับ
อืม
มีหลายเรื่องที่ทำได้ แต่ยังไม่ได้ทำนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้งบประมาณด้วย
อือฮึ
แต่ มันมีเรื่องหนึ่งที่มันเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ
ค่ะ
ที่อยู่ในนโยบายที่มีการแถลงมาก็คือการแก้หนี้ ถูกไหมครับ นี่ตรงนี้ก็กลับไปดูว่ามันมีโครงการไหนก็มีโครงการคุณสู้เราช่วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
พอเป็นดูโครงการนี้ปั๊บเนี่ย ก็ต้องกังวลอีกนิดนึงนะฮะ
ว่า
ว่ามันครอบคลุมปัญหามากน้อยแค่ไหน
อืม
นะครับ จริงๆลูกหนี้ในประเทศไทยเนี่ยนะฮะ มีทั้งหมดเกือบ2 ล้านรายนะฮะ
อืม
2 ล้านรายนะครับ ทั้งหมด 2.1 ล้านบัญชี
อือฮึ
ลูกหนี้
ค่ะ
นะครับหนี้ค้างชำระ เกือบ9 แสนล้านนะ อันนี้สถานะนะครับ
อืม
แล้วก็ ปัญหาที่จะแก้ได้ตามโครงการเหล่านี้ที่เขาประเมินกันเนี่ย มันประมาณ 5.5% ของหนี้ครัวเรือนทั้งหมดนะพี่
อืม
หนี้ครัวเรือนเยอะมากเลย โครงการนี้ที่ออกมาบอกจะช่วยแก้หนี้ให้แก้ได้ 5.5%
อา
ซึ่งตรงนี้แล้วที่เหลือล่ะครับ
อืม
ที่เหลืออยู่ไหน
นอกระบบไหมคะ
ทั้งนอกระบบและในระบบตอนนี้นอกระบบเนี่ยประมาณ 30% นะ 30% แล้วจะแก้ยังไงฮะ จะแก้ยังไงดีตรงนี้ไม่มีคำตอบนะ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้โครงการที่ประกาศเนี่ยเวลาประกาศไม่ได้บอกเลยฮะหรือทำให้คนเข้าใจยังไงผมไม่ทราบนะฮะแต่พอลงลึกในรายละเอียดปั๊บเนี่ยมันกลับ กลายเป็นโครงการที่แก้ปัญหาได้เพียง 5.5% ของปัญหา
อืม อือฮึ
แล้วที่เหลือคำถามก็ต้องมีกลับมาว่าเอ๊ะแล้วที่เหลือคุณจะใช้วิธีไหน
อืม
นะครับตรงนี้ไม่มีนะฮะแล้วเงื่อนไขบางเงื่อนไขที่ออกมาเนี่ย
ค่ะ
ต้องติงนิดนึงนะฮะก็หวังว่าจะได้ยิน การที่ไปช่วยเขาปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยหลักคิดคือการปรับโครงสร้างหนี้ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วปรับโครงสร้างหนี้ก็เป็นไปตามกำลังการชำระหนี้ของแต่ละคน ที่ไม่เหมือนกันไม่ใช่สูตรสำเร็จที่ใช้กับทุกคน ตรงนี้ขอให้ไปดูนิดหนึ่ง อันที่สองก็คือว่า คนไหนที่เข้าร่วมโครงการ จะแจ้งชื่อไปที่บูโรเลยเครดิตบูโร อ้าวถ้าเป็นอย่างนั้นเขาไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วฮะ ก็ถือว่ามีชื่อติด้ติ่ง
กู ที่อื่นอะไรไม่ได้แล้ว
ก็จะเป็นปัญหา นะครับคน เพราะเดี๋ยวนี้ทุกคนที่เราไปขอกู้เนี่ยเขาก็จะเช็คเครดิตบูโร
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
ครับ
ขนาดในแอปทางรัฐก็เช็คได้นะคะว่าเราติดบูโรหรือเปล่า
แล้วไปใส่เงื่อนไขว่าไอ้คนค้างชำระเกิน30วันแต่ไม่เกินปีหนึ่งเนี่ย มันคนละเงื่อนไขของเครดิตบูโรนะ หนี้ ถ้ามีหนี้ที่คิดว่าเป็นหนี้นะครับ ต้องเกิน90วันนะแต่ตอนนี้พอไปใส่30วันไอ้คนที่เกิน30วันถึง90วันเนี่ย ถูกมีชื่อไปอยู่ในบูโรด้วย มันจะใช่เหรอครับ
อืม
อันนี้ระมัดระวังนิดนึงก็ขอติงนะฮะว่าช่วยไปดูปรับเถอะนะฮะประชาชนที่มีหนี้เขาอยากได้รับการช่วยเหลือและอยากได้รับการปรับโครงสร้างหนี้ไม่ใช่เป็นมาตรการ
อืม
ลดแลกแจกแถมที่ใช้กับทุกคนมันไม่ใช่การปรับโครงสร้างหนี้ต้องสอดคล้องกับกำลังของแต่ละคนและเงื่อนไขของการกู้ของแต่ละคนและต้องไปดูทรัพย์สินด้วยนะครับว่ามีทรัพย์สินมากน้อยแค่ไหนในการที่จะช่วยเขาในการชำระหนี้นะครับ
ค่ะ อืม
นั้นตรงนี้เองเนี่ยอยากเห็นโครงการชื่อมันเท่ฮะ
คุณสู้เราช่วย
นะแต่
<chuckles> ปิดหนี้ไวได้อะไรนะปิดหนี้ได้ไวไปต่อได้เร็ว <chuckles>
ครับคือ เขาเก่งเรื่องนี้ฮะสโลแกนเนี่ยนะฮะดูเท่แต่จริงๆพอดูเนื้อในเนี่ย ถ้ามันแก้ปัญหาได้แค่ 5% เนี่ย ก็ต้องถามว่าคุณใช้เงินเท่าไหร่
อืม
ก็ยังไม่บอกนะฮะยังไม่รู้เลยนะ
ค่ะ อืม
ตรงนี้ ต้องมีรายละเอียด มาชี้แจงต่อ
ด้วยเหตุนี้ไหมคะก็เลยทำให้สวนดุสิตโพลเขาไปสำรวจความคิดเห็นแล้ว
นะครับ
คะแนนเลยออกมามันไม่ค่อยน่าปลาบปลื้มสำหรับรัฐบาลไหมคะท่านเกียรติคะ
ก็ผมโพลก็ฟังหูไว้หูนะครับไม่ว่า
อืม
แต่ที่โพลออกมาแล้วเนี่ย ถามว่าเป็นเพราะแถลงครั้งนี้หรือไม่ผมคิดว่าไม่ใช่นะฮะ
อืมก็คือ
ไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะฮะแต่เป็นพฤติกรรมตั้งแต่ต้น แล้วมันมีอะไรบ้างที่กระทบความรู้สึกของประชาชนแล้วหรือสร้างความไม่มั่นใจให้ประชาชนนะครับ ถ้าถามผมจริงๆเนี่ยนะฮะ ปัจจัยหนึ่งที่ตกใจและฮือฮากันมากในเชิงตกใจนะก็คือเรื่องขุดโคลนไปขายแล้วเรือท้องแบน คือ ผมแทบจะหัวเราะไม่ออกเลยนะฮะไม่เคยคิดว่าในชีวิตนี้จะได้ยินสิ่งเหล่านี้จาก คำพูดของนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าเป็นใคร
อืม
เพราะมันไม่รู้จะอธิบายเอาอะไรมาอธิบายเลยครับ
อืม
คนไทยก็มึนต่างชาติก็ขำ
แล้วก็ ช่วยเถอะครับพิสูจน์ว่าผมพูดอย่างนี้ผิด
อืม
นะพิสูจน์เลยครับ เพราะไม่เคยคิดคาดฝันเลยครับว่าจะออกมาจาก คำพูดของนายกนะครับ
ปากนายก
มันสะท้อนหลายอย่างมากนะฮะแล้วถามว่ามันกระทบในเรื่องความมั่นใจไหม
อืม
กระทบฮะ
อืม
ต้องพูดว่ากระทบ นะครับแล้วเราไม่อยากเห็นนะฮะ
เป็นไปได้ไหมคะว่า คือในมุมของเราเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องมันแบบดูเล็กน้อยแต่ถ้าในระดับแบบต่างจังหวัดแล้วประชาชนที่เขาอยากจะทำแต่ว่ามันติดปัญหาในข้อกฎหมายแล้วเขาไม่สามารถจะทำได้อะไรแบบเนี้ยค่ะพอนายกมาพูดมันก็เฮ้ยอาจจะเป็นทางสว่างที่อย่างน้อยเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้สำหรับประชาชนอะไรแบบเนี้ย
ผมไม่ ก็ต้องถามกลับฮะปกติคนทำนโยบายเนี่ยต้องไปคุยกับคนที่เขาอยากได้นโยบาย ไม่ใช่คิดแล้วไปใส่ยัดมือเขา คุณไปคุยกับใครมาฮะที่เขาอยากได้อันนี้เป็นอาชีพ
อืม นั่นน่ะสิคะ
ไม่มีโอกาส
ไม่มีอะครับ
ไม่มีโอกาสเลยครับ
ผมไม่เชื่อเลยครับผมไม่เชื่อเลยครับ
เพราะ อาชีพขุดโคลนขายเนี่ยมันเป็นอาชีพผมเมื่อ5 ปีที่แล้ว
ครับเพราะมันน้ำท่วมเนี่ย
ผมไปเป็นบอร์ด อปส เขาก็เลยจะช่วยอปส
ครับ
ก็เลยบอกว่าจ้างเราเนี่ยลอกคลอง
ครับ
ก็ไปลอกกัน ปัญหา108,900นะฮะขนาดว่าผ่านมาผ่านหน้าบ้านใครมันก็ก้อนหินขว้างเพราะว่าเราขุดออกใช่ไหมครับบ้านมันก็ถล่ม
แล้วโคลนเนี่ยนะครับไม่ใช่ขายแล้วไปฝังได้ทุกที่นะครับ
อ่า อ่า
ขึ้นอยู่กับคุณภาพของโคลนด้วยครับ ว่ามันมีเนื้อหาเยอะแยะเลยครับ
อันนี้รู้จริงเลยครับไล่ไปทิ้งก็ยังไล่กระทืบเลย
เขาไม่ให้ทิ้งอะฮะไม่ใช่ว่าไปถมที่เขาแล้วเขาดีใจนะครับเพราะโคลนบางประเภทเนี่ย
เออ เออ
มันไม่สามารถปลูกอะไรขึ้นได้เลย ก็มีเหมือนกัน
แล้วก็ข้อสำคัญนะคุณเกียรติครับไอ้โคลนที่เอาขึ้นไปเนี่ยผมไม่ทำไมเอาโคลนให้มันไม่เอามันบอกว่าไม่รู้หรือว่าไอ้โคลนเนี่ยตากไว้ปียังไม่แห้งเลยเพราะมันเป็นโคลนอีกชนิดหนึ่งที่อยู่น้ำมันจะแฉะของมันอย่างเงี้ย
แล้วก็มันจะมีสิ่งเจือปนเยอะแยะไปหมดนะรวมทั้งขยะที่อยู่กับโคลน นะครับ คิดซะก่อนดีไหมฮะ สิ่งเหล่านี้ก่อนที่จะพูดนะครับ
ถมที่เนี่ยเขาต้องเอาหน้าดินราคาสูงสุดต่ำกว่าหน้าดินกี่เมตรอีกราคาหนึ่งโคลนอะไรเขาไล่
ก็เอาหน้าดินนะราคาสูง ครับ เขาไปถมได้ไอ้ส่วนที่จะฝังลึกสมมติลึกกว่า1เมตร2เมตรเนี่ยนะฮะพอได้บางที่บางงาน
ฮะ
แต่ไม่ใช่ทุกงาน นะฮะเอาทีนี้กลับมาว่าโพลเนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลต้องใส่ใจถึงแม้ว่าอาจจะไม่เป๊ะ นะครับโพลอันนี้ก็ทำ ขึ้นมาแต่แนวโน้มมันดูไม่ค่อยดี มัน 55% 54.99% ไม่เชื่อมั่นแล้ว
เกินครึ่ง
นะฮะแล้วไม่ต้องออกมาตอบนะว่าโอ้เดี๋ยวดิฉันจะไปทำโพลของฉันเองแล้วมันจะดูดีกว่านี้มันไม่ใช่ นะครับไม่ต้องแข่งกัน นะครับโพลไม่เป๊ะ นะครับก็ดูกลุ่มตัวอย่าง นะก็ต้องดูเป็นวิทยาศาสตร์แล้วก็แต่ เห็นแนวโน้ม ซึ่งดูไม่ค่อยดีตรงนี้ควรจะมีทางจัดการยังไงเพื่อสร้างความมั่นใจให้รัฐบาลมากไปกว่านี้
อืม
แล้วก็ท้ายที่สุดเวลาเรามองรัฐบาลชุดนี้นะครับก็ต้องมองตั้งแต่ยุคเศรษฐานะ
ค่ะ
ไม่ใช่อุ๊งอิ๊ง3 เดือนนะครับ
ถูกต้องก็ถูกต้อง
นะฮะงั้นเวลามองเนี่ยต้องมองว่าเฮ้ยเขาเป็นรัฐบาลมานี่ปีครึ่งรวม2ปีแล้วนะ ได้ทำอะไรไปแล้วบ้างที่กระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน นะครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเกียรติ สิทธีอมรมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ยินดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีครับ
เดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่นะคะกลับมาช่วงหน้าพบกับรองศาสตราจารย์ดร.ธนพรศรียากูลนะคะจะคุยเรื่องอะไรช่วงหน้าติดตามกันค่ะ